สายปาร์ตี้อย่าสนุกจนลืมระวังแอลกอฮอล์เป็นพิษ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในงานเฉลิมฉลองต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเทศกาลไหนก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อช่วยให้งานนั้นมีความสนุกรื่นเริงมากขึ้น แต่ทราบหรือไม่คะว่าการที่เราดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณมากเกินไป และใช้เวลาอันรวดเร็ว อาจจะทำให้เกิดภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษ ซึ่งเกิดอันตรายอาจจะทำให้เสียชีวิตได้สาเหตุของการเกิดแอลกอฮอล์เป็นพิษก็คือการที่เราดื่มสุราหรือดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มาก และใช้ระยะเวลาอันรวดเร็วค่ะ ทำให้ตับซึ่งมีหน้าที่ขับแอลกอฮอล์ออกจากกระแสเลือดทำงานได้ไม่ดี ขับแอลกอฮอล์ออกจากร่างกายได้ไม่ทัน จึงทำให้เกิดภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษได้ นอกจากนี้ยังขึ้นอยู่กับสภาวะร่างกายของแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าการดูดซึมแอลกอฮอล์หรือดูดซึมสารเนี่ยทำได้ดีขนาดไหน แล้วก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของแอลกอฮอล์หรือระดับของแอลกอฮอล์ที่เรากินเข้าไปด้วยค่ะ ว่าปริมาณมีมากน้อยขนาดไหน อย่างเช่นเบียร์หนึ่งดื่มมาตรฐานเท่ากับหนึ่งกระป๋อง หรือเท่ากับ สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร ไวน์มีความเข้มข้นแอลกอฮอล์ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งดื่มมาตรฐานเท่ากับหนึ่งแก้ว หรือเท่ากับหนึ่งร้อยมิลลิลิตร สุรากลั่นมีความเข้มข้นแอลกอฮอล์ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งดื่มมาตรฐานเท่ากับหนึ่งฝา หรือเท่ากับ สามสิบ มิลลิลิตร อาการของแอลกอฮอล์เป็นพิษก็จะมีอาการสับสนกระวนกระวาย พูดจาไม่รู้เรื่อง ไม่สามารถทรงตัวได้ ง่วงซึม หลับเยอะกว่าปกติ มีอาการกึ่งโคม่า รู้ตัวแต่ไม่สามารถตอบสนองได้ อาเจียนเป็นจำนวนมาก หรืออาเจียนเป็นเลือด หายใจช้าลง หรือมีหัวใจเต้นช้ากว่าปกติ น้ำตาลในเลือดต่ำ จนทำให้เกิดอาการชักและเสียชีวิตได้ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ข้อหนึ่ง ให้รีบโทรเรียก หนึ่งหกหกเก้า หรือโทรเรียกรถพยาบาลโดยด่วนค่ะ ข้อสอง อย่าปล่อยให้ผู้ป่วยอยู่เพียงลำพัง ต้องคอยดู คอยอยู่เฝ้าดูสังเกตอาการตลอดเวลา ข้อสาม พยายามปลุกให้ผู้ป่วยมีสติไม่ให้หลับ และให้อยู่ในท่านั่ง ข้อสี่ หากผู้ป่วยรู้สึกตัวดี ให้ดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆ ข้อห้าไม่พยายามทำให้ผู้ป่วยอาเจียน เพราะอาจจะทำให้ระคายเคืองในทางเดินอาหาร และทำให้มีอาเจียนเป็นเลือดได้ ข้อหก หากพบว่าผู้ป่วยหมดสติไม่รู้สึกตัว ให้จับอยู่ในท่านอนตะแคง สังเกตอาการหายใจจนกว่าทีมแพทย์จะมาถึง การปฐมพยาบาลสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษนั้นสำคัญมากค่ะ หากผู้ดูแลหรือผู้ที่ช่วยเหลือมีความรู้ มีความเข้าใจในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และช่วยเหลือได้ถูกวิธี ก็จะทำให้ผู้ป่วยไม่หมดสติ เปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตลดลงโอกาสรอดก็มากขึ้น